สวัสดีครับ คลิปนี้ดีแม็กล้วนๆครับ มีทั้ง G2 G2.5 G3 ครับ G3 ก็คือ1,900ครับหัวฉีด 1.9 G2.5 ก็คือพวกยูโร 3 ยูโร 4 ครับ อันนี้ G2 ครับ ก็ปลอกไม่รั่วครับ ริงคอยไม่รั่ว พวก G2 ก็คือ D-Max เก่าครับ U1 U2 คอย 62 คอย 51 คอย 53 พวกนี้ นี่ครับอันนี้ยูโร 4 ครับ ตันครับ ไปล้างถังเลยนะครับ ตัน ตอนไหนที่กรองตันเนี่ยต้องไปดูระบบน้ำมันดีๆนะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะซ่อมเป็นมันจะเป็นอีกครับ มันจะตันอีก สาเหตุที่มันตันน่ะก็คือน้ำมันมันสกปรกครับ ต้องไปดูดีๆครับ ก็คอยไม่รั่วโอริงคอยไม่รั่วครับ ปลอกไม่รั่ว ก็ชุดนี้ก็ตามงบครับ เปลี่ยนปลายไปตัวหนึ่ง ตัวที่ตันมันจ่ายน้อยเพราะครับเพราะเข็มมันติด ตันเนี่ยทำให้ปลายเนี่ยไหม้หมดนะครับ อันนี้ 1.9 ครับ ใส่ปลายซิ่งครับ ปลายปลอกเบอร์ 051